สวัสดีครับผม พ้อกันกับเขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนล เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับ เนื้อสดๆ ใหม่ๆ งามๆ ครับ มา มา ตอนนี้ก็เนื้อก็เหลือแค่นี้แหละครับผม เอามาลงโตหนึ่งครับ เพราะว่าเขียงเนื้อพ่อกำนันนะครับ กำนันไอ้ซ้ำจานครับ เอ้ย พ่อกำนันไอ้มันจาคีรี เพิ่นมาเอาไปครึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ เนื้องามๆ มาเบิ่งพ่อ ขาใหม่ๆ สดๆ งามๆ นี่ อันนี้ก็ซี่โครงคือเก่าแหละครับนี่ ซี่โครงครับ มาเบิ่งใกล้ๆ พ่อ มือกล้อง ซี่โครงครับ อันนี้ก็เนื้อสันในครับ สันใน สดๆ ฉ่ำๆ ครับ อันนี้เนื้อไอ้บางครับนี่ สันใน บางสันในครับ เบิ่งดู มันงามขนาดพี่น้องพุ้นล่ะ โอ้ คักเหลืองอ้อยหอยเลยพี่น้องเอ้ย มัน อันนี้ก็เนื้อบางครับผม เอามาแต่งครับ ขายเนื้อลาบได้ครับ ลาบก้อยซอยจุได้คือกันครับผม อันนี้ก็สะโพกครับผม สะโพก หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือก้อนผ่าครับ จะเป็นเนื้อส่วนที่นิ่มแล้วก็เนื้อจะแน่นที่สุด เข้ามาใกล้ๆ พ่อ โน่นล่ะ สดงามเพียงนี่ ซอยจุ เนื้อส่วนนี้จะซอยจุได้ ลาบได้ แล้วก็เฮ็ดน้ำตกได้ ย่างได้นะครับนี่เนาะ มันติดมัน แล้วก็ซี่โครงนี่จะ ซี่โครงจะย่างได้นะครับ เอาไปย่างก็แซ่บเด้อครับ บ่เหนียว ซี่โครง เฮาต้องเลาะพังผืดตรงนี้ออกก่อนครับ มันจะบ่เหนียวครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเลาะพังผืดตรงนี้ออกครับ แล้วก็เอาไปอ่อมได้ ไปย่างได้ แล้วก็เฮ็ดแดดเดียวได้ หมักทอดเลยก็ได้เด้อครับผม แล้วก็จะมีขาหลังนี่ จะเป็นลำเจียนครับ ลำเจียนนี่ เห็นบ่ เอาแน่มานี่กันมา อันนี้ลำเจียนครับผม ลูกค้าประจำครับนั่น เรามาซื้อ เราเอาทั้งก้อนเลยครับ เราเอาทั้งก้อนเลย กำลังแต่งให้ป๋า นี่ขาหลังครับผม ขาหลังครับ เนื้อลาบขายกิโลละ 280 บาทเด้อครับเด้อ เนื้อลาบ อันนี้ก็เป็นสันนอกครับ สันนอก งามครับพี่น้องเอ้ย เนื้อพุ้นล่ะ แดงแบบฉ่ำเข้มแฮง สุดยอด อันนี้ขาหลังครับผม ขาหลังครับ ขาหลัง อันนี้จะเป็นริบอายครับ สันคอครับ ริบอาย เขาเรียกว่าสันริบอายครับ เนื้อจะนิ่มครับ อันนี้ก็ไปย่างได้ ย่างได้ เฮ็ดเนื้อแดดเดียวได้นะครับ หรือว่าเฮ็ดสเต็กได้นะครับ สเต็กบาร์บีคิวครับ ฝรั่งมัก ครับ หางจระเข้ ตรงนี้จะเป็นหางจระเข้ครับ หางจระเข้ครับ ก้อยเสือคั่วนี่ เอาหรือว่าไปย่างเสือ ไอ้ร้านอาหารสั่งเสือร้องไห้นี่ คนไปกินนี่ก็เอาตัวนี้แทนเสือได้ครับผม ตัวนี้ครับ เนื้อจะนิ่มครับ บ่เหนียวคือเสือเด้อครับเด้อ บางเสือบางตัวนี่ก็สินิ่มเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นหางจระเข้เนาะ อันนี้จะเป็นลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวครับ ตรงนี้มัน นี่ก็เป็นขาลาย
เอาเครื่องในต้มมาดูนะ
นะครับ มาเนี่ย นี่จะเป็นดีพกครับ อันนี้ดีพก ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้แล้วนะครับเนี่ย เพิ่นสั่งไว้ โอ้ หลายคนครับ สั่งไว้ จองไว้ ดีพกนี่ นี่ครับ ดีพก อันนี้จะเป็นพวงนมครับ พวงนม มีแต่มันครับ เป็นมันครับ เฮาก็ขายเป็นมันครับ ขายเป็นกิโล พวงนมไอ้ราคาคือเนื้อลาบบ่ได้ครับ เพราะว่ามันไอ้มีแต่มัน มีแต่มันครับ อันนี้เนื้อเศษ โลละ 120 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไหล่ครับ เนื้อบาง สวัสดีครับพ่อ เอาอะไรครับ อันนี้เนื้อบาง น้องเนย เสือพ่ออยู่ไหน ครับ ขี้โคลน อันนี้เป็นพวงนมครับ พวงนม พวงนมไปย่าง แต่ว่ามันมีแต่มัน มีแต่มันเกินไป เขาจะเอาไปทำไส้กรอก มันมีร้านเขาไปสับ สับ สับ บด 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 แล้วก็ผสมกับเนื้อทำไส้กรอกครับ ไส้กรอกเนื้อ เดี๋ยวคัดก่อน อันนี้ก็เป็นสไบนางครับผม เหลือแผ่นเดียว ตัวหนึ่งมันสิมีสองผืนเนาะครับเนาะ แล้วก็รังผึ้ง ดอกจอก หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ดอกจอกครับ แบ่งเคิ่งเพิ่นไปเบิดเลยครับ เพราะว่าเขียงเนื้อพ่อกำนันเพิ่นมาเอาไปครับ เพิ่นมาขอแบ่ง เพิ่นมาขอแบ่งสามตัวแล้วครับ ตัวนี้ตัวที่สี่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหัวใจครับ หัวใจแล้วก็ตับ ตับก็เหลือส่ำนี้นะครับ ตับ เราต้องลูบออกด้วยครับ ลูบออกปุ๊บ ถุงมือเราก็เอาไปเช็ดผ้าครับ บ่ให้เลือดมันหงครับ มันจะได้ดูสดสวยงาม อันนี้ตับหย่อนนะครับ ยูทูบเบอร์น้องสาวครับ จองไว้แล้วครับ ยูทูบเบอร์ <laughs> เรามีใส่พวกเครื่องในต้ม เนื้อเศษนี่ผม เห็นหน้าคน เนื้อเศษนี่ผมจะขายกิโลละ 120 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องในต้มนะครับ เครื่องในต้มพวกมื้อนี้เนาะ เครื่องในต้มพวกไส้อ่อน พวกม้าม พวกปอด พวกไอ้พุงดำนี่ครับ คือผมจะขายกิโลละ 120 บาทเท่านั้นนะครับเนาะ ทางบ้านเอฟซีอยู่หม่องใดที่รับชมนะครับ เพิ่นขายกิโลละเท่าใด เนื้อกิโลละเท่าใด บอกบ่าวอ๋องนำแหน่เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นเสือฮ้องไห้ครับ เหลือส่ำนี้ครับ เพราะว่าลูกค้าสั่ง ได้ปาดขายให้เพิ่น เหลือส่ำนี้ครับ เสือร้องไห้เฮา งามคักขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนึงๆ หม่องนี้จะเป็นเอิกบักพร้าวเด้อครับนี่ อย่าเข้าใจผิดว่าหม่องนี้เป็นเอิกบักพร้าวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสือร้องไห้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเสือครับ เนื้อมันนะครับ เนื้อเสือนะครับ อันนี้จะเป็นอกมะพร้าวนะครับ เอิกมะพร้าว จะอยู่ริมนี่นะครับ นี่ สุดยอด สั่งได้ตามใจชอบนะครับ เนื้อลาบบ่าวอ๋องขายโลละ 280 บาทครับ ถ้าเกิดว่าส่งร้านลาบก้อยนะครับ เพิ่นเอาประจำ หรือว่าเนื้องาน เนื้อบุญ เนื้องานเนี่ย บ่าวอ๋องจะส่งกิโลละ 250 เนาะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นโต จะสั่งเป็นตัวนี่ก็ได้นะครับ สั่งเป็นตัวก็ได้ สั่งยกโต อยากได้โตละจักบาทนี่บอกได้ครับ เพราะว่ามีหลายโตครับ มีหลายรอยนะครับเนาะ แล้วก็หรือว่าเขียงเนื้อในขอนแก่น อยากได้ไปใส่บุญใส่งาน หรือว่าอยากได้เป็นโต อยากได้มาขอแบ่งเนื้อเป็นเครื่องโต ก็เป็นกิโลก็ได้คือกันเด้อครับเด้อ ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็มีเอฟซีเขาถาม คนถามเข้ามาว่า เขียงเนื้อนี่พิกัดแหน่นะครับ พิกัดก็คืออยู่ตลาดไทยยั่งยืนนะครับ ตลาดไทยยั่งยืนบ้านตูมน้อยนะครับ ตลาดไทยยั่งยืนพิมพ์เข้าไปเนาะ ตลาดไทยยั่งยืนใน Google Map ถนนเทพดำเนิน เทพดำเนินนะครับ อยู่เส้นบึงแก่นนครจะออกไปบิ๊กซี 2 นะครับเนาะ อยู่ตรงข้ามโลตัสน้อย เยื้องกันกับปั๊ม ปตท. ของตลาดบ้านตูมน้อยนะครับ เป็นชื่อตลาดคือตลาดไทยยั่งยืนนะ มันจะขึ้นครับ คันพิมพ์ว่าตลาดบ้านตูมน้อย ไอ้ Google Map มันจะบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับผม อยากให้พี่น้องเอฟซีแวะเข้ามา แวะผ่านไปผ่านมา ผ่านมาขอนแก่นก็แวะเข้ามาซอยจุ๊คาเขียงได้ครับเนาะ มาซอยจุ๊คาเขียงกับบ่าวอ๋องได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ